อ่าอ่าวินาทีสำคัญอ่ะ
โอ้ย
อืมวินาทีสำคัญแล้ว
ก็บ่เถียงมันสิแล้วเนาะ
ฮะ เชิญนั่งเชิญนั่ง
บริษัทเก้าห้า
จะนั่งจะนั่งจะนั่งเอา
นั่งทางนี้
อืมเอา
อ้อมีที่นั่งทำคลิปแล้วได้ป่ะนี่ได้
โอ้นั่งอยู่ข้างหลังเด้อ
เอ้ย
เออ
ได้
โอ้
ได้โต๊ะมาใหม่
อัน อันอันเตียงตัวนี้สามารถนั่งเลยหย่อนขาแบบนี้ได้
แม่นแม่นแม่น
บรรจุได้หลายคนนี่นี่
ปกติปกติขามันสิหอดพื้น
ได้เป็น เป็นเศร้าคนนี่ได้เป็นเศร้าคน
เอ้า
นี่
นั่งเนี่ย
คือมานั่งบังหน้าละบัดนี้
นั่งนี่เลย นี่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 นั่งหนานี่
นั่งข้างหลังมันจะเห็นกัน
เออ
ข้างหลังก็ได้
เนาะ
เอาเอา
กาแฟไผเนี่ย
บ่อยากโซ่ความงาม
ของนี่รู้เลย
เออเอา
เออความรอบ่
เอา
กินแล้วให้เป็นระเบียบเด้อกาแฟฮันเด้อ
เอาตะซักมาแม่
นี่เด้นี่นั่งนี่เด็ก็ได้
โอ้
นั่งนี่ละนั่งนี่ละ
ตะซัก
ได้เลย
เออจะนั่งเลิกแล้วตื่นเลย
อ่ะก็มีจริงๆมีข่าวดีตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ยังไม่ได้กดเงินมานะก็เลยวันนี้ก็เลยไปกดเงินมาให้กับทีมงานเนาะ
เออข่าวดีอีกแล้ว
นั่ง
นะครับเป็น
นั่ง
น้ำใจนะครับจากนะคุณสวงนะท่านนะครับนะ
มาดามจะอบนมให้ได้ไหม
ก็จะมาให้เลยทีเดียว
มอบค่าแรงให้กับทีมงานนะครับ
อย่าบ่นเจ๊
อย่าเบื่อเนาะ
ไม่มากไม่น้อยนะครับพอได้เป็นกำลังใจนะครับ
นั่นแหละ
ให้ทุกท่านเลยนะครับ หนึ่งพัน บาท
เปิดหลาย
แล้วก็จะแบ่งให้เป็นคนละสองร้อยและอีกสองร้อยเนี่ยมันก็จะเป็นค่ากับข้าว นะ
อือหือ
เอออ่ะ คนละสองร้อยอ่า
อ่าขอบคุณมากมากคนที่ผู้ใดผู้มอบให้
คุณสวง
ขอบคุณคุณสวงครับ
ตาหนู
ครับขอบคุณมากครับคุณ
อ่าตาเป็ด
ขอบคุณ
สวง
อ่ะ
ครับ
ตาซัก
ขอบคุณครับ
ให้อยู่ดีมีแรงเด้
ป
เออเอาเอา
อคุณสวงเด้อ
าด
ยกมือให้เพื่อนนะ
ขอบคุณเด้อ
สาธุค่ะสาธุ
เออขอบคุณครับ
ขอให้อย่างนี้มัน
เรียกคนนี้เด้อได้เงินน่ะนะ
เรื่องมันเอา
เดี๋ยวอวยพรหมูนุเป็นในฐานะคนเฒ่าคนแก่
ตัวสด
อ่า
ไว้พอ
นะ
สาธุคุณสวงเด้ออยู่ดีมีแรงเด้อ
คนเฒ่าคนแก่ต้องอวยพร
นี่มันคนนี้สาธุ
อยู่แบบนี้ เราก็เป็นไปได้
เออเอา
อืม
แต่คนเป็นเนาะคนเก่าหา คนเก่าหาเป็นเนาะ
มีแต่คนติงต่องมันเนาะ
ค่ะ
ไม่งานไม่กันที่มาฮอดถี
อ๋อหนูมาที่นี่แทบทุกวันละค่ะอยู่นี่แหละ
เหรอ
ไปไหนมา
เออ
มามาเพลพระอาจารย์พระฉันเพลอยู่วะ
บ่เพิ่นมาอยู่ครับ
อ๋อวันนี้พระอาจารย์ไป
เอาบอยู่
เพิ่นโยกับเพิ่น
เซกาค่ะ
อ้าว
ไปหาหมอ
ค่ะ
เพิ่นไปหาหมอ
พระอาจารย์ไปอยู่ค่ะ
เพิ่นไปเจาะเบาหวานความดัน
เพิ่นไป
หมอ
ครับ
พระเจ้าไก่แท้
เดี๋ยวไปก่อนมัน
เพราะบ้านเพิ่นอยู่เนาะ
โอ้ ประวัติเพิ่นอยู่พุ่นค่ะ
เพิ่นอยู่เซกาบอก
ใช่ค่ะ
แมน
โอ
อันอัน
้
วันนี้พระอาจารย์ไม่อยู่นะคะทุกคน
เออเออ
อาจารย์ไปเบาหวานความดัน
เพิ่นมาอยู่ช่วงสวยๆพุ่นแหละครับ
เออเออ
ละบ๊ายบายเพิ่นละ
ช่วงสวยๆพุ่นแหละครับน่าสบายพุ่นแล้ว
นั่นก็ดี แค่เที่ยงเพิ่นมา
เพราะว่าอันนี้ตอนเพลเพิ่นเนาะ
เออโอ้โหคำเพิ่นผ่านหน้าบ้านทุกมื้อ
เพิ่นเพิ่นบอกเดี๋ยวจะบอกก่อนพระอาจารย์เพิ่นชันมือเดียวค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าเพิ่นมาถวายเพลเนาะ
กันแต่ตอนเช้าเที่ยงมันบ่ค่อยได้ตันหรอกนอกจาก
เออเออเพิ่นมีเพราะว่าเพิ่นผ่านหน้าบ้านทุกมื้อผ่านร้านทุกมื้อก็เลยอันมื้อนี้ไปใส่บาตรเพิ่นก็เลยว่า
คือคือตอนตอนเพลเนี่ยพระอาจารย์
อ๋อค่ะ
เลยไม่ได้ถาม
สาธุนำเด้อ
ปกติท่านถ้าท่านจะฉันเนี่ยท่านทำงานหนักท่านทำท่านทำงานปูกระเบื้องเมื่อยสี
อืม เมื่อย เออ
เออ
เพิ่นสิหิวอยู่
เออ
ชันอยู่แม่นบ่
แมน
เออเพิ่นนอน
อ๋อเป็นบาง
แต่ถ้า
บูรณะ
ครั้ง
ปกติเนี่ยจะไม่ฉัน นะ
อ๋อค่ะ
เท่าที่เห็นเนี่ยประมาณเทื่อสองเทื่อนั่นแหละที่ที่ท่านทำงานหนัก
อืมอืม อืมอืมอืม
ถ้าทำงานนักอีหลีเพิ่นก็ฉันอยู่
บางเทื่อเห็นงานปูนเห็นงานอย่างจังซี่นะเพิ่นกระสันอยู่
อืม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  พุทโธก็ยังเป็นนี่บูรณะตอนใด
กำลังว่าสิทำห้องน้ำให้มันเสร็จท่านวันงานวันเสาร์นี่ครับ
โอ้ มันเสาร์สิฮอดในมืดมือนี่
แมนครับ
อ้าว
บ่ได้ก่อหลายดอก
หลวงพ่อกล้วยนะคะ
ก่อน้อยเดียวดอกมัน
เขาหลวงพ่อกล้วยค่ะ
อืม
เออน่าอยู่ใส่อยู่นี่
นี่ค่ะที่เห็นว่าที่
นี่เลยครับอันอัน
อันนี้
เมน
เตาเผาอ่ะ
วันเสาร์นี่นี่นะครับเมน
เสร็จแล้วอ่ะเตาเผาเสร็จแล้ว
เตาเตาเผาเสร็จแล้วก็จะทำพิธี
เตาเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
พวกกล้วยไหน
อันเผาเผาหลอกอ่ะนะ
เผาเขาเรียกการเผาจำลองทำ
อ๋อ
เป็นตนนะนะ
พิธีกรรม
อ๋อ
ครับเป็น
ก่อน
เผาต้น
ที่
ที่จะมีการเผา
กล้วย
แมน
จริง
งงอยู่เผาแล้วคือกล้วยหลวงพ่อกล้วย
เอาต้นกล้วยเผาต้นกล้วย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เออหลวงพ่อกล้วย
เข้าใจแล้วเข้าใจละเออเออเออ
ต้องว่าเผากล้วย
ต้องแบบว่าเผา
เออเออ เฮ็ดเมนบ่
ทำพิธีเขาทำพิธีค่ะ
สร้างเมนอยู่นี่บ่หรือว่า
อ่า
เตา
ใด
มันเป็นเตาครับ
เป็นเตาเตาเผา
เป็นเตาเผาศพ
เอาซื้อๆเออเออเออ
แมนเมนมัน
บ่อันปุ้ยไหม้แล้วตัวมือมัน
เพราะเพราะทางบ้านทำบ่มีอืม
อยากไหม้มันเบิดแล้ว
เพราะว่าถ้าเป็นถ้าเป็นเมนเนี่ยมันต้องใช้เงินหลาย
บ่มีเมน
ไปเงินหลายอ่ะ
ล้านเป็นล้าน
ใช่ใช่
เป็นล้านค่ะ
เออแล้ว
สามสี่ล้าน
เอาแบบนี้เอา
เฮาสำนักสงฆ์เฮาสำนีนึงเนาะเฮาสิไปเอาเงินล้านมาแต่ไสเออ
แม่นค่ะ
เอาเอานั่นเข้าใจกับไทยบ้านทางนี้เหรอวะไทยบ้านโนนนี่แหละมาเนาะ
จังซี่นะ แมนครับแมน
ครับครับ
แมนครับ
ในวัดในบ้านกับบ่มีเนาะโนนโนน
ใช่
อันบ่มีครับ
รุ่งเรืองอ่ะอืมอืม
แถวนี้ยังไม่มีเมมเมม
อ่า
ยัง
เนาะ
วันนี้ก็
แถวนี้ก็ได้
ในในหมู่บ้านเนี้ยยังไม่มีเมน
เราก็จะทำงานก่อนครับโอ้
เอา
ย
มีกับกุสุมานพอแล้ว
ไปเลยไปเลย
ทำงานทำงาน
อืม
อ่าเริ่มทำงานกันแล้วนะคะ
เป็นเรื่องนี้
ได้เงินแล้วทำงาน
พระอาจารย์เพิ่นบอกอันยังว่าอย่างบอกเพิ่นบ่บอกอย่างไว้บอกอื่นนะ
โอ้ก็ดากได้งาน
อันมื้ออื่นนี่บ่
โชคลาภนะ
วัน
อื่นอื่นโชคลาภโชคลาภ
มาสุกละบืน
โอ้บ่จักคือกันเลย
เออบ่เพิ่นขายยัง
โอ้
<laughs> บ่บ่ได้มีแล้ว
ไว้บ่ เพิ่นบ่ได้ขายยังไว้บ่
<laughs>
เมื่อวานเพิ่นกอดเพิ่นทิ่มให้
ได้ดีบ่พี่น้อง
เออ
เทพดาไทยถึกเสย
เออ
เออ
แต่เรื่องโชคลาภเนี่ย
เออเพิ่นถึกเสย
บ่ จักคือกันเรื่องโชคลาภนะ
บ่แม่นเพิ่นบ่ได้บอกหยังไว้บ่
แต่เรื่องทำงานแล้วเอาแล้ว
เพิ่นบ่ได้บอกหยังไว้ในในบ่ดอกอืม
เอา บ่มีครับ
นี่ค่ะแต่ละมื้อ
ทีมงานเราก็ลุยต่อเอา
ทำงานต่อนะคะ
โอเคทุกท่านขอบคุณขอบคุณมากที่มอบนะ
ได้ดีบ่พี่น้อง
พาใช้หนู
ค่าแรงให้กับทีมงานนานแล้วนะที่ไม่มีนะครับงานนี้เพิ่งจะมี
โอ้ น่าจะ
น่าจะ
นานๆจะได้ค่าแรงครั้งหนึ่งใช่ไหม
น่าจะประมาณเดือนหนึงเลย
เดือนหนึ่งเยอะ
เกือบเกือบเดือนแล้ว
โอ้
เออเกือบเดือนแล้วที่ทีมงานมามาช่วยงานฟรีนี่
เกือบเดือนแล้ว เปล่า
อืม
ไม่มีค่าแรงเพิ่งจะได้วันนี้สอง
ยังไม่มีค่าแรงเลย
อันนี้แบ่งกันกินเด้อ
ร้อย คร
ขอบคุณ
จะเอา
ับ
ค่ะ
ไปเอาก็เอา
อ่าอ่าอ่า
ค่ะค่ะ
เออเดี๋ยวฉันจะมาบอกแล้วบ่เป็นหยัง
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อัน
เออยังบ่มีค่าแรง
นี้ก็พากันเฮ็ดเตรียมงานนี่ละ
ใช่
อืม
เฮ็ด
เพชร
อืม
ห้องน้ำย่านมันห้องน้ำมันบ่พอใช้
มีมีอย่างพิเศษใหญ่โตอยู่บ่วันเสาร์หันเฮ็ดหยังอยู่บ่
ทรายเปียกนะ มันรถหินหลายเลย
อ๋อเขามีโรง
ขาย
วัน
ทานค่ะ
จักโมง
วันเสาร์ก็จะมีโรงทานแล้วก็มี
อ๋อบอกจักความตัว
คนมาหลายอยู่บ่
คนคนมาหลายครับ
หลายค่ะหลายค่ะ
เก็บหิน
อ่าคนนี่น่าสีมาน่าสีบ่มีหันมองจอดเลยแหละ
เนาะ ทรายมันเปียกมันรถมันหลาย
เออเออเออเคยมาทุกปีหันละ
ทรายเปียก
เออ
มาเห็นน้ำเพิ่นพ่อเสือทุกปี
ครับ
มาอัน
อันคันเป็นไปได้ครับวันเสาร์ก็มาเด้อมามาร่วมบุญนำกัน
วันเสาร์มามาคะแนนฮู้อันเดมาบอก
ประกาศข่าวหน่อยเด้อ
เออ
เออเออ
ค่ะ
ฝากบอกต่อๆกันแน่วันเสาร์
เดี๋ยว มื้อเช้าใส่บาตรจังอันนั้นหลวงตาเทื่อนึง
อืม
ค่ะ
ให้เพิ่นนั่นเทื่อนึงอืมอืม
เรือนเพื่อจะเริ่มกลางเต็นท์ไว้แล้ว
ถ้า
อืม
ถ้าใคร
มันจะตาย
อืม
อยากเฮ็ดโลทานโลกอย่างก็
อืม
มาเลยครับ
ค่ะ
อืม
บ่มาบ่เฮ็ดลงทานก็มาช่วยกันก็ได้
พระสิมาหลายเลยเนาะ
ฮะ
พระก็สิหลายเลยเนาะเลี้ยงพระ
มีอยู่ครับ
หลายค่ะ
เฮ็ดอย่างเลี้ยงไปมาดามเฮ็ดเฮา
ลายอยู่ครับ
โอ้หนู
สมทบลงทานได้แล้ว
หนูไม่ว่างค่ะ
สมทบสมทบ
หนูหลายอย่างค่ะ
บ่แม่นสมทบก็ได้แต่ว่าเฮ็ดหยังมาดีเนาะ
ค่ะ
โต๊ะของของผมนี่สิมีไอติมแล้วก็ลูกชิ้นทอด
เออเออเออ
อ่ามีไอติมสองถัง
ก่อนเที่ยงเนาะมาก่อนเที่ยงเนาะเพิ่นต้องแล้วก่อนเที่ยงบอกหรือ
อ่าของ
วันเสาร์ก็จะเศร้าแล้ว
บ่ใด
ของผม
ครับ
ผมแจกแต่แต่เช้าเลยครับผมแจกแต่แต่เช้าจนฮอตคำเลย
เออ อ๋อเรื่อยๆ
แมน
โอ
อืม
พอไอ้
มันมีไอติมหัวหน้าเขานี่เนาะมาเกี่
มี
เออ
ยงเข้า
ไอติ
เออเออ
เลยเนาะ
มสองถังแล้วก็มี
เออ
เออคือ
ลูกชิ้นทอด
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ทอดไปเรื่อยๆจนค่ำ
ถึงใจคุณหนูมากินแล้วบาด
เออเออเออ
เออ
ไม่ใช่หนูมัมแล้วบาด
เออเออมื่นเช้าเขาจังอันนั้นเดี๋ยว
ครับ
ฮะ
เราต้องเอาถังใหญ่ๆมาเด้อตาไหนเอ้ยตาไหน
หาแนวเห็ดก่อนจัน เออหาแนวเห็ดลงทานก่อน
เราต้องเอาถังใหญ่ๆมาเด้อ
ถึงจะมี
ตาหนูกินมือละโอ่งพอดีเรา
ไอติมหัวหน้าเขาเกี่ยงแต่เข้าเลย
เอากินรถละ
กินมือละโอง
โอ้
กินมือละโอมกินรถ
ได้การมัน
แก้วกูแท้มาที
อืม
เอาทะพี่น้อง
นี่ชี
นานแล้วไม่มีค่าแรงว่าสันเดี๋ยวให้มาดามโพหา
เอ้ยบ่มีรถมาเห็ดบ่ได้เนาะมอเตอร์ไซค์มันออกมาบ่ได้
ค่าแรงก่อนเด้อ
เอา
เดี๋ยวไปทำงานหาค่าแรงก่อนนะ
ครับครับ
เอาเอาจังสิเอ้ยบ่มีรถมามีรถโตบ่
นะครับ
ไปเอาเนี่ยนะจักสิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่ปีกโตไปเนี่ยเออบ่มีรถมาบ่มีรถยนต์
โอ้ อืม
วันเสาร์วันเสาร์ได้ยกเอ้ยจิตพัดมาพัดอันนั้นนี่มานะมอเตอร์ไซค์มันเป็นมอเตอร์ไซค์
อืม
รถยนต์รถเก๋งน้องบ่อยู่ร้านบ่อยู่บ่อยากรบกวนนะ
อ่ะก้อยหนูก้อยปูน
อืม
ไม่อยากบังคับเขาไงเต็มใจทำก็
ไป
ปล่อยมันแห้งก็ปล่อยมันด้วย
ทำเขาไม่เต็มใจมาก็ไม่อยากให้เขา
โอ้ยยังเหลวอีกเลย
มา เขาเป็นรถเก๋ง
แล้วยังแล้วอยู่เหรอ ก็ดี
น้ำ
อันบว่าชาย
เหรอนี่นะ
เฮ็ดอีหยังเนาะครับ
เปียกมันผสมยากนะ
เอ้ยคิดไปก่อนเมื่อก่อนระหว่างประมาณถ้าใครถาดก็ประมาณสองถาดสามถาดเป็นข้าวมันไก่กับเป็นหม้อนะ
อืม
อันนี้จับคนได้อยู่ดอก
ไม่สูตรไม่สูตร
เอา เอาเบอร์ผมไว้แล้วกันนะ
เอาอยู่บนนี่
ไอ้ใกล้ๆ
เออเออเออ
โอ้ยหนู
อืมเอาเบอร์ผมไว้ครับ
เออเดี๋ยวเออโทรมาตัวเนาะ
เอาอยู่บนนี่
ครับผมครับ
เออแม่นความ
ใช่
ก้อยไป
เดี๋ยวจิบแล่นไปเอาอยู่
เออเออเออ
เออพูดใช่เออมัน
ทำงาน
เอาปูนใส่ก็ได้เอาเก็บขวด
จะเป็นเดือนแล้วเพิ่งได้ค่าแรงวันนี้
มันสีบว่างคือกัน
ยังละเว้ยยังวะ
สุดยอด
ใจมันแห้งเนาะเจ้าก็ได้
เออเอาฝากไว้ตอนนี้ทุกท่าน
ศูนย์
ปูน
เอาเอา
ก็อิฐผมปล่อยเก็บมา
ศูนย์ยัง
ศูนย์หกห้า
ได้เลย
แต่มันแห้งมัน
ศูนย์ หกห้า
เอาผสมไป
แปดแปดก้อนนะบัดนี้
แปด
ที่เอก
โอเคนะคะ
พอแล้ว
หนึ่ง
คลิป
ไอ้ตาย
ศูนย์
นี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
ยังหลายกระโดดเห็น
ฝากกดไลค์
สองสี
กดติดตาม กด่แชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดาม
หนึ่ง ชื่อหยัง
นายโพธิครับ
ด้วยเด้อค่ะ
นาย
ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้สวัสดีค่ะ
โพธิ
อืมเอา
มันชื่อโพธิดีนี่
ได้แล้ววันนี้
โพธิกับเมืองโพอันเดียวกัน
เอออะไรบนอยู่บ้านเมืองโพหายหัวแม่
เมืองโพกับโพธิอัน
อืม
เออเออเออแม่นความ
เดียวกันค่ะเป็นชื่อเดียวกันนะคะ
สิบสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยพอดีแล้วมากินเพลนฉันเพลนอยู่นะเนาะ